จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แพนเค้กอยู่ที่ร้านอาหารค่ะที่เดิมค่ะนะคะ ที่เขาเนรมิตบรรยากาศสไตล์แบบมานั่งแบบ beach นะคะบรรยากาศแบบนั่งชายหาดเบาๆนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นอะไรที่เลิศมาก ค่ะ
Can you hold this one too? I'm gonna take a table.
โอเคนะคะเพื่อนๆได้เครื่องดื่มมาแล้ว
Be careful, be careful. No, no. Here, here.
นะคะแพนเค้กได้เครื่องดื่มมาแล้วค่ะนะคะ ก็เป็น sparkling wine นะคะ little bit little bit ค่ะหอมปากหอมคอนะคะบรรยากาศรอบๆข้างค่ะเพื่อนๆดีมากค่ะนะคะ Nice นะคะเพื่อนๆบรรยากาศรอบๆตัวแพนเค้กว้าว It's very nice one นะ ดูนะคะเมนู นี่ ว้าว เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของพวกเรานะคะเพื่อนๆค่ะ Happy Day ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ